ไอ้เชี่ยแม่ง
ฮะ
วันนี้ที่ออฟฟิศกูว่ากูจะไม่เดือดแล้วนะ ลืมตาวันนี้ตั้งใจเป็นคนใจเย็นเมื่อคืนฟังธรรมะอ่านวิธีเซนเจ้ากรรมนายเวรนั่งแผ่เมตตา แต่ทำไมไปถึงออฟฟิศไม่ทัน ไรเจ้านายลูกน้องเหมือนกับลวงใจทำให้กูต้องกลายร่างเป็นผีบ้า
เจ้านายว่าไงบ้างอะ
แกบรีฟอีกครั้งหนึ่งงานไม่ถึงเอาไปทำต่อ เนี่ยพี่ขอตรงนี้แกนิดเดี
จริงๆคือรื้อทำไมหมดเนี่ย
ยว หมดเลย ลูกน้องก็ไม่มาลาเมื่อเช้าบอกหนูท้องเสียเดือนนี้มึงท้องเสียไอ้เชี่ยรวมแล้วอาทิตย์หนึ่ง
มันต้องมีอะไรดีๆบ้างดิ
แอร์ไม่ร้อนก็หนาวเกินฝ่ายการเงิน ไม่ให้ทำใจ
โหไดกินมาเนี่ย
ปากกาก็หายแล้วเสือกมีอยู่ด้ามเดี
เขาใช้ iPad กันหมดแล้วเออ
ยว เน็ตช้ากว่าหอยทากแต่อากหัวหน้าทวงงานโหลดไฟล์ก็นานทิชชู่ในห้องน้ำหมด
ตอนนี้คือขี้อยู่
ตอนนี้เลย ป้าแม่บ้านลืมเติมทิชชู่ กูออกไปไม่ได้
ใช้ถุงเท้าแทนไปก่อน
ดีนะวันนี้ใส่ถุงเท้าลูกเสือมา
เออแล้ว
สีน้ำตาลพอดี
ทำไมยังทนทำงานอยู่อีกเนี่ย
ต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงเมีย
หรือว่ารอรับโบนัส
11 เดือนนะ
เออ กับทองอีก3 บาทนะ เออแล้วก็พร้อมกับ ซองขาว